สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนเสียงอาจจะไม่ค่อยดังหน่อยนะคะ เพราะว่าไมค์เราหาย วันนี้เรามาเปิดคลิปอยู่ที่หน้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จังหวัดอ่างทองนะคะ วันนี้เขามีงานอีเวนต์ของอีซูซุนะทุกคน แล้ววันนี้ก็จะมีรีเบล มีนุ่น แล้วก็มีน้องเต๋านะคะ เห็นเขาว่ากันว่ามี3คนนี้นะคะ น้องน่าจะมาอีเวนต์ น่าจะมาร้องเพลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อาจจะมาโชว์ตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่างานอาจจะเริ่ม5โมงเย็น ตอนเนี้ย จะบ่ายจะ4โมงเย็นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเดินซื้อของแล้วก็ไปหาอะไรกินก่อนเนาะ เราจอดรถข้างหน้าเลยอะ่ะ เดี๋ยวเราออกมารอดูดำดงกันนะทุกคน น่าจะมาแค่3คนแหละเนาะ เราเห็นที่น้องเบลโพสต์นะคะ โอเค ฝากดูกันจนจบด้วยนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูคืนนี้ จะไปดูสาบซ่อนรักกันด้วย ไป เราไปหาอะไรกินกัน ทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน KFC นะคะ เรามานั่งรอเวลานะ ก็กำหนดการของเขาก็คือบ่าย5โมงเย็นนะคะ เราก็มานั่งอยู่ข้าง KFC ที่เขาติดกับเวทีงานนะคะ แต่ว่าน่าจะออกไปข้างนอกแหละเนาะ แต่กินก่อนเนาะ หิวข้าวเหมือนกัน
สวัสดีครับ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 ผม ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาแค่ผ่านไป หัวใจนี้ไม่มีใคร แต่สุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ กลับมาทุกครั้ง แต่ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันเหมือนคนโชคร้าย ให้พบแต่ผิดหวัง สวัสดี ขอบคุณครับผม จอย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 
ขอเสียงคนน่ารักอ่างทองหน่อย
เฮ้ย
นะผมเรียบร้อยยัง
มึงกันเรียบร้อยแต่คนเนี้ยไม่เรียบร้อยเลย
ไม่บอกว่ารักจงเบยแต่ว่าเธอให้รักเธอที่สุดโอ้ใจเดือรันเกินจุดไม่รู้จะหยุดรักเธอตอนไหน วันใดไม่ได้เห็นหน้าเหมือนดังว่าขาดลมหายใจตัวเธอนั้นรู้หรือไม่ที่สุดรู้ไหม หัวใจรักจริงถ่ายสูงๆหน่อยอย่างนั้น อยากบอกว่ารักที่สุดรถไฟมาฉุดก็คงไม่อยู่เป็นเธอแน่นอนเนื้อคู่บอกให้รู้ไว้เลยยอดหญิง หากเรานี่ใจตรงกันคงได้ฝันถึงวันแอบอิงรักแท้ไม่มีวันทิ้งที่สุดจริงๆที่สุดหัวใจ
ข้างๆชัดมาก
รักนะตัวเองรักเขาหรือเปล่า รักเธอไม่เบา ให้มีให้ รักแน่นอนไม่จรจากไกลไม่ขอฉันก็จะให้แม่ลมหายใจให้เธอคนเดียว
ข้างๆชัดมาก
รัก เฮ้ยอายแล้วเนี่ยรักเธอที่สุด ถ้า ไม่สะดุดรักเกินจุดจะอยู่จริงเชียวมีเธอนั้นคู่กับฉันหมดคู่น้ำตาลมาดันคู่เปรี้ยวหญิงใดไม่ขอของเกี่ยวรักเธอคนเดียว รักเธอที่สุดขอเสียงฝั่งขวาหน่อยครับ
โอ้โห
เอ๊
เอาเลยครับ
รักรัก love love เลย love love นะครับขอบคุณมากครับ
รักเธอที่สุดจากดาวตลกน้องเบล
ขอบคุณครับ อยากจะเข้าใกล้แต่ก็อายกางเกงเหลือเกิน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัวนี้ ยางได้เสียชีวิตไปแล้วด้วยตัวเนี้ย
ยางตายนะยางตาย รักนะตัวเองรักเขาหรือเปล่า รักเธอไม่เบา ถึงใจมีให้ รักแท้แน่นอนไม่จรจากไกลไม่ขอฉันก็จะให้ไม่ลมหายใจ ให้เธอคนเดียว
รีบลงเลยเดี๋ยวยังอื่นก่อน
หลับตาก็ยังเห็นหน้าอยากบอกว่ารักเธอที่สุดเส้นทางรักไม่สะดุดรักเกินจุดจะอยู่จริงเชียวมีเธอนั้นคู่กับฉันหมดคู่น้ำตาลมาได้คู่เปรี้ยวหญิงใดไม่ขอของเกี่ยวรักเธอคนเดียว
เหรอ
รักเธอที่สุด ขอบคุณครับขอบคุณทุก กำลังใจนะครับโอ้โหชื่นใจชื่นใจ
ขอบคุณนะครับผม คนที่อยู่ตรงริมนะระวังระวังรถนะครับ
ระวังรถด้วยนะครับ ที่นั่งกันอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์
โอ้ยพี่ ตรงริมถนนเข้ามาก่อน
<laughs> เข้ามาก่อนเป็นห่วงสุขภาพไง
คนรถขนาดนั้น
กูก็เวรกรรมเนาะมาตั้งนานแล้ว
ทำไมอ่ะ
จะเข้าห้องน้ำห้องน้ำก็อยู่ไกลมากเลยไอเราก็รีบกลัวว่าพี่เขาจะอยู่คนเดียว
เออ
แล้วมึงดูเดี๋ยวตอนเนี้ยไม่มีระเบียบเลยกูเนี่ย
<laughs> โอ้
คือตอนนี้หน้ามันพูดจุกขอเสียงคนน่ารักด้านหน้าอีกสักครั้งได้ไหมครับ
จอดรถไม่ โอ้โหขอเสียงหน่อยจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงให้พี่เบลเขาหน่อย
ครับผม พี่ตอบผมได้ไหมว่า เขาเป็นตัวอะไรอ่ะ
น่า เขาก็เป็นสร้างสีสันไง
กูถึงว่าช่วงนี้ไม่มีใครจ้างงานกูเลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
cover เหมือนยิ่งกว่าตัวจริงอีก
เหมือนยิ่งกว่าตัวจริงเหรอ
เนี่ยแล้ววันนี้คิ้วกูไม่แหลมเลยวันนี้
ทำไมไม่แหลมอ่ะ
หมึกหมดพอดี <laughs> ถ้ารู้ว่าพี่เขาแต่งมากูยืมหมึกเขาแล้ว
โอ้ใครเอาไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาแล้วหมึก
ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่วัดวิเศษชัยชาญ
วัดวิเศษชัยชาญ
นะครับวันนี้ตามไปให้กำลังใจเราได้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมเสียใจด้วยนะครับวันนี้เราแสดงเรื่องใหม่กันนะครับ
ใช่ เล่นเรื่องใหม่
เรื่องเดิมเหรอ
เรื่องเดิมนั่นแหละ
อันนี้เราเล่นไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าภาพขอเรื่องอะไรแต่ว่าสนุกทุกเรื่องนะครับสำหรับศรรามน้ำเพชรฝากพวกเราไว้ด้วย
อ่า เออ ไม่อยากดูเราเป็นตัวอื่นกันบ้าง
เขาชอบไงกำลัง fever ไงนะ
โอเค
อันนี้ขอบคุณโอ้ยเพิ่งเห็นนั่นเนี่ยฉากลิเกด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่าไปเหอะไปเหอะไปเหอะ
<laughs> บ้าเราต้องสู้ดิ
เออสู้อยู่แล้ว
เราเย้ยฟ้าท้าลมอยู่แล้ว
อ่า
วันนี้เรามาดีวันนี้พระพายเขาคงเข้าใจนะครับวันนี้สนุกสนานอย่างแน่นอนอ่ะ
เออ มันร้อน
อยากเห็นดำดงหรือยังตอนนี้ อ่ะขอเสียงดังๆหน่อยไม่งั้นเขาไม่ยอมออกเสียงดังๆหน่อย ฝั่งขวาด้วยฝั่งขวาด้วย
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
ไม่มี ใจพนักงานตะโกนไง
เออ
อ่ะขอเสียงดังหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะ
ลง
เอ๊
ว้าย
เดี๋ยวผม
กลัวอะไรอ่ะ
นู่นน่ะ
<laughs> cover
โอ้ cover สวัสดีนะคะทุกคน
เออเดี๋ยวเต้น
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบพอหุ่นมาโซคือคักแท้นออายทำบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวทำบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีเหลือง
ขาวขาว
คือเป็นใครแค่นอ โอ้ ละนา
เหมือนมันเต้นแอโรบิกไงก็ไม่รู้
เออ
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอ
จ้า
คงสิเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยาก รอคงเสียน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พอคุณรูปหล่อ
เขินว่ะ เออ
ลืมหัวสิบลืมหัวสิบ
ไม่มีซิป
ไม่มี
โอ้ ละนา
เฮ้เฮ้ จ้า
โอ้โอ้ ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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 
กูไม่กล้าสู้หน้าฝั่งนี้เลย
ทำไมล่ะ
มาไปเขาดูหน่อยดิ
อายเขา
เฮ้ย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 
<laughs> เฮ้ยมีด่านมีด่าน
มีด่าเด้อ
ข้างหน้ามีด่าน
มีด่าน
เดี๋ยวสงบแป๊บนึง
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หุ่นมาซอคือคักแท้นออาย
จ้า
กำบ่อยากอายตอนเว้าน้ำผู้สาวกำบ่อยากอายตอนเว้าน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นอายแท้นอ โอ้ ละนา
จ้า มันมานั่งดูเหมือนดูผ่าศพไงก็ไม่รู้
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออาย
เฮ้เฮ้
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอคงเสียนน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงเสียนน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พอคุณรูปล้อเข้าดำ
เป็นไง
ลืมพูดสิบลืมพูดสิบมันเป็นโอ้
อย่าจิ้มดิ
ละนา
จ้า
โอ้โอ้โอ้ลืมพูดสิบลืมพูดสิบโอ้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 ลืมพูดสิบลืมพูดสิบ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 
มึงเต้นน่ารำคาญว่ะ
โอ้โอ้โอ้ละนา ลืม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 พูดสิบลืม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 พูดสิบลืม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 พูดสิบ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 
จ้าเฮ้ยมา มันอาจจะลงวะ กูกลัวฝน ลง
เอามึงเต้นไปมึงเต้นไป เฮ้ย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 
เอ้ยเดี๋ยวลง
นี่
เสียงปรบมือให้กับน้องดำด
โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
งน้อง
ขอบคุณ
สวัสดี
นุ่นเน
ครับ
ค่ะสวัสดีโอ้น่ารักมากน่ารักมากน่ารักมากเลย
ชนกนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการ
นั่นเขาขอจับมือหน่อย
พี่
เขาขอจับมือ
โอ้ยเอ็นดูโอ้
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ขอบคุณครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
ขอบคุณครับที่มีความเมตตาต่อสัตว์เลี้ยงของเรา
เฮ้ย
ข้างหลังก็อยากจับนะเอามือเปี้ยงไปให้เขาจับหน่อย
<laughs> ไม่ได้มันถอดไม่ได้
ครับขอบคุณครับ
อันนี้มารอกันตั้งแต่กี่โมงนะครับมาตั้งแต่เย็นเลยใช่ไหม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ชื่นใจชื่นใจขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ
โอ้ยเข้ามา ไอ้เบล
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
นี่
ครับ
ครับ
ขอบคุณนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรอะ ก็เนี่ย
ขอบคุณครับป้า
มึงมาแต่งเหมือนมึงเนี่ย
นู่นน่ะ
ไหน
น่ะ
พบว่ามึงกันน่ะ
โอ้โหไม่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ทำเหมือนกูจริงๆต้องใส่กางเกงเลกกิ้งด้วย
ดูดิ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ลิ
โอ้โหเฮ้ย
ขอบคุณครับ
นี
ตายตาย่ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เข้าใกล้ได้แต่ว่าห้ามเขย่ากรงนะทุกคน
เออใช่ กัด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะครับครับครับขอบคุณค่ะผม
โอ้ยชื่นใจชื่นใจขอบคุณครับ นะพี่คนนี้เขาไม่ยอมปล่อยมือกูเลยอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณบ้านนุ่นเน่นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้จ้า
มีของเล่นใหม่อีกแล้วมึงนะ
ชื่นใจชื่นใจนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะวันนี้อย่าลืมนะครับตามไปชมกันได้ที่วัดวิเศษชัยชาญนะครับวันนี้
ค่ะสวัสดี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 นะคะสวัสดีนะคะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่ผมถามวัดวิเศษชัยชาญวันนี้นะครับวันนี้เรามาในนามของอีซูซุเอเชียอ่างทองนะครับ
ใช่
ขอบคุณครับเดี๋ยวขอบคุณครับถ่ายรูปด้านข้างนะครับถ่ายรูปด้านข้างเลยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับชื่นใจโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับ
ข้างหน้าห้ามยืนนะคะรบกวนข้างๆนะคะ เพราะว่าตามตกลงเนาะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ
ข้างๆค่ะ
แล้วก็ ระวังกันด้วยนะครับคนเยอะนะครับอาจจะเบียดกันสักนิดนึงนะครับ
รบกวนข้างๆนะคะ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเราตกลงกันไว้แล้วนะคะ ว่าจะไม่มีการยืนใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รบกวนไม่มุดเข้ามานะคะ ข้างๆเลยค่ะ ด้านหน้าข้างๆเลยค่ะ
ครับผมด้านข้างนะครับ
ข้างๆเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ข้างๆเลยนะคะ ไม่เข้ามาแล้วนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ทีมงานช่วยด้วยนะคะ ทีมงานช่วยด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
รบกวนข้างๆนะคะ
ได้ไหมครับ
ไม่เข้ามาแล้วนะคะ ใครเข้ามา
ครับผม
ไฟลงนิดนึงค่ะ
ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนศาลพระภูมิยังไงก็ไม่รู้เนี่ย ยืนเป็นหลักเนี่ยนั่นแหละขอบคุณครับ
ด้านนู้นเลยนะคะ ไม่เข้ามาแล้วนะคะ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับสวัสดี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 ทุกคนนะครับ รักทุกคนนะชื่นใจจังเลย เนี่ยถ้าไม่แต่งหน้าอย่างนี้ก็ไม่ดังกับใครเขาหรอก
โอเคไหมคะ ถ่ายโอเคไหมคะ
ขอบคุณครับ
โอเคเนาะ
เมื่อกี้แต่งหน้าอย่างนี้เดินไปเข้าห้องน้ำ
ทำไมอ่ะ
ตกใจกูทั้งแผนกเลย แต่พอลบหน้าเขาก็จำไม่ได้
โอเค เดี๋ยวค่อยถ่ายต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแสดงต่อนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณทุกความรักขอบคุณทุกความเมตตาไหนมีอีเวนต์ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งไว้หน้าเฟซ
แต่ยังไง ฝากตามอีซูซุไว้ก่อน
อีซูซุ
ให้รู้ไว้ก่อนว่าอีซูซุเราตั้งอยู่ตรงไหน
ตรงไหน
สายเอเชียอ่างทอง
สายเทียงทอง
ขาขึ้นจะไปทางภาคเหนือ อีซูซุของเราอยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือ
ซ้ายมือเลย
จะขับขึ้นนครสวรรค์อยู่ซ้ายมือ
ใช่
อีซูซุ
อยู่ตรงนี้เนี่ยเอายังเอาไป ไปกลับรถแล้วก็ไปอยู่ตรงโน้นอ่ะ
สายเอเชีย
ออกสายเอเชียเลย
นะครับฝากไว้ด้วยสำหรับอีซูซุอ่างทองนะเห็นเขาบอกว่าเขามีรถมาใจ
หลับในไม่ได้
ใช่หลับในอันตราย
ถูกต้อง
หนูง่วงทำไงอะ
ทำไง
หลับเลย
มึงหลับแล้วใครขับ
ขับเอง
กูนี่กูคุยอยู่กับใครเนี่ย
อ้าว
มึงขับเองแต่มึงหลับ
ใช่คืออย่างนี้พอเวลาเราง่วงปุ๊บเราหลับไปเลยหลับตาไปเลยปี หลับตาปี
แต่พอเราง่วงเพราะว่าถ้าเกิดเราหลับในเนี่ยเราอันตราย
อันตรายมันจะหลับใน
เราหลับแม่งเลยหลับจริงๆ
หลับเลยหลับจริงๆเลย หลับไปเลย
แล้วรถไปไงอ่ะ
ก็ใช้หัวใจไปดิ นำไป
ใช้ใจนำทาง
ไม่ต้องใช้ระบบอะไรเลย
ไม่ต้อง ไม่ต้องมีระบบอะไรทั้งนั้นน่ะมึงไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้นน่ะมึงปล่อยให้รถไปเลย
ปล่อยรถไป
มือก็จับพวงมาลัยไว้สิ ทีนี้พอมาถึงงานปุ๊บเนี่ยเมื่อกี้จอดรถกูตื่นเลย
ก็หมายถึงว่า
ตื่นเลยตื่นเลยทีนี้ปลอดภัย
มันปลอดภัยยังไงวะ
หนูหลับข้างนอกเลยหนูไม่ได้หลับข้างในนะ
มึงหลับนอกไม่ได้หลับใน
ใช่หลับข้างนอก
ใช้ใจนำทาง
ใช่ถูก
เนี่ยถ้าเกิดขับแบบนี้บ่อยคงใช้พระนำทางกับมึงอะ เฮ้ยแต่มึงสวยนะ วันนี้กูไม่จีบมึงแล้วแต่กูหาตัวแทนมาจีบมึงแทนดีกว่า
เดี๋ยว
หาตัวแทนมาจีบเลย
เดี๋ยวหาเด็กก่อนเด็ก
หาสักคนหนึ่งหาสัก
ไอ้หนูชุดแดงมานี่มานี่เดี๋ยวน้าให้ตังค์กินขนมเฮ้ยมันใจกล้าว่ะขึ้นมาลูกขึ้นมาเดี๋ยวให้ตังค์กินขนม
ขึ้นมาลูกกระโดด
นั่นแหละขึ้นมาลูก เดินดีๆลูกมา เดี๋ยวพูดตามน้านะ
เดี๋ยวจีบให้จีบพี่ดำดง
นี่ให้จีบ
จีบชื่ออะไรลูก
ป้า
ชื่ออะไรนะลูก
ไปอำเด็ก
ป๊า
ปะโป๊
หนูชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
ปุ๊บปั๊บ
ป๊า
ปุ๊บปั๊บ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ปะโป๊ มันชื่ออะไรมันแน่วะ
ชื่ออะไรนะปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บน้องปุ๊บปั๊บ
ปุ๊บปั๊บ
ขึ้นมามันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เดี๋ยวปุ๊บปั๊บพูดตามน้านะ มองหน้าเขาไหนยิ้มที ยิ้มหวานใจเขานะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรียกผมว่าไอ้เจ้า
ใช่ป่ะใช่เหรอ
ไม่ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ปุ๊บปั๊บ
ไม่ใช่เขา
ไม่ถามเขา ไม่ถามเขา
ไม่ถามเขา
นี่เป็นบทพูด
พูดตามนะชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อดำดงค่ะ
เลย
สวยจังเลย
แน่นอน
กินข้าวไหม
ไปกินข้าวไหม
มีอะไรบ้างอ่ะ
เช้าฟาดผักฟักกินฟาดฟักผัด ไปขังนำกันแล้วไงเช้าฟาดผักฟักกินฟาดฟักผัด พูดตามเช้าฟาดผักฟักกินฟาดฟักผัด
เช้าฟาด
เช้าฟาด
ผัดฟัก
ผักฟัก
เย็นฟาด
เย็นฟาด
ฟักผัด
ฟักผัก
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
ทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
อ่ะพูดดิ
ฮัลโหลฮัลโหลเอาสายหลุดกับกูไปแล้ว
พูดดิ อ่ะ
ทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
ทานเสร็จแล้ว
ทานเสร็จแล้ว
ถ่ายเสร็จแล้ว
จานไม่ต้องล้าง
ไม่ต้องล้าง
ทำไมล่ะคะ
ผมล้างให้
ผมล้างให้
ว้ายดีจังเลย
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียว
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 คว่ำเช้า
ความชาม
ชามขาว
ชามขาว
ชาม
ชาม
มึงเริ่มไม่ มึงอะเริ่มไม่ชัดแล้ว
มันไม่พูดไงอันนี้จีบเป็นโครงกรเนาะ หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี จำได้ไหมลูก
หีบมากมายยก
หลายหีบ
หลายหีบ
ยกหีบหนี
ยกหีบหนี
หีบมากมี
หีบมากมี
หนีหีบหนีบหนีหาย ไม่ต้องกลัวจะหนีบผิดลูกนะอยู่ตรงนี้ หีบมากมี
หีบมากมี
หนีหีบ
หนีหีบ
หนีบหนีหาย
หนีบหนีหาย
เห็นหนีหีบหนีบหนี
เห็น
เห็นไหมเห็นไหม
มันก็กลัวพลาดอ่ะ มันพูดแล้วกลัวพลาดอ่ะ
เห็นหนีหีบหนีบหนี
เห็นหนี
เห็นหนีหนีหีบ
หนีบหนี
หีบหนี
หนีหีบหนีบหนี
หนีหีบหนีบหนี
บุญ มันน่ะใจบุญแต่ทุนน่ะของกู มันใจบุญแต่ทุนกูได้มา
เนาะ พี่เบลเนี่ยเขามีน้ำใจให้หนูแล้วไอ้หนู มีน้ำใจคืนพี่เบลสักกี่ใบโลก
โอ้ยกูกราบเลย
อ่างทองไม่มีขนม
มีนี่น่ะขนม
อะไรวะ
นู่นนั่นหันหลังเข้าไปดูนู่นน่ะขนม
เนี่ยไอ้คันแรกเขาเรียก เขาจะผ่าน
นี่พี่ผ่านตรงเลื่อยทางเข้ามาเลย
เออเนี่ย
ตรงเลื่อยมา
ออกซ้ายเลยพี่ตรงนี้
ไม่ผ่านขนมก่อนผ่าน
เวที คนมากคนดังมาคนดังมา
ไอ้บ้าเขินว่ะ
คนดัง นี่ตอนแรกกูคิดเหมือนมึงแหละคนดังคนดัง
เออ
เหยียบมาเต็มที่เลยกูไม่ทัน
เออ
คนดังโดนตำรวจลากไปแดก500แล้วบอกคนดังถ้าดังจริงต้องปล่อยกูแล้ว โดนความเร็วซะได้
แล้วมึงขับเร็วทำไมล่ะ
เอารีบไงกลัวจะไม่ทัน
โอ้ก็เราก็ตื่นไวๆดิ
กูตื่นไวไม่ได้นะ
นี่เขาพูดได้แล้วบ้าเขาถูก
ทำไมตื่นไวไม่ได้ล่ะ
โอ้ตื่นตั้งนานแล้วนะแต่ผมมัวจัดกิจกรรมกับเมียอยู่ที่เลยมาช้า
อ๋อกิจกรรมอีซูซุ
คือมึงจะขายรถนะเนาะ
อ๋ออยู่
แม่มึงดิ มึงเน้นเกินไป
กูเป็นไอ้ข้อเอาพี่ดูนั่นดูนั่นดูนั่น
สวัสดีพี่น้อง
น้องน้องน้อง
วันนี้มาอีซูซุ
สุสุสุ
รถเขาดี
สุดีดีดี
ของแถมก็เยอะ
เยอะเยอะ
ราคาก็ไม่แพง
แพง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 
แพงก็ไม่มาก
มากมาก
นุ่นกูว่าเขาจะไม่จ้างเราที่ตรงเอ็กโคนี่เลย
จ้างสิมันเป็นแอคโคมันตีกลับมา
นะพูดได้ไหม
นะพูดได้ผมพูดได้
เอาละค่ะทุกคนเมื่อกี้ได้ดูทั้ง3คนไปแล้วเนาะน่ารักเนาะเดี๋ยวเรา ไปดู ที่วัดวิเศษชัยชาญนะคะหรือว่าอนุสาวรีย์นายดอกนายทองแก้วนะ ศรรามน้ำเพชรวันนี้แสดงเรื่องสาบซ่อนรักนะคะเดี๋ยวไปรอดูกันเนาะ ไปฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะฝากรบกวนฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะทุกคนจะทำคลิปดีๆให้ทุกคนดู ถึงอาจจะดูรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่จะพยายามทำให้ดูนะคะฝากกดติดตามด้วยนะอยากให้ช่องถึง 1,000 ซับเร็วๆนะคะบ๊ายบายไปแล้วตามดูคลิปต่อไปด้วยนะ
โอ้ยลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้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 ยลืม